กันก่อน
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
โอ้โหเยี่ยมเบลดัม
เออเออเฮ้ยงั้นเปิดเลยงั้นเปิดเลย
ทีมตรงข้าม
เพราะว่า
ฝ่ายเลือก
เพราะเพราะว่ากูต้องดูก่อนว่าเรียวมาเป็นไปป่าหรือไปออฟ
เอาไม่กูไม่บูตังกูบูหน้า
มันเอามันมันเอามาแล้วกูดิ
เอ
เอามาล็อกกู
อ หึ
ใช่ไปดูดิ
เหี้ย อีกตัวอีกตัวหนึ่งก็อันติดำดินอีกตัวหนึ่งก็อันติล็อกไอ้สัตว์แต่ละตัวไอ้เหี้ยนี่อีกเอนโต้ดึงอีกเออดีแต่ละตัว
เหี้ยมึงมึง
มาเพื่อทำให้สงครามครั้งนี้สั่นสะเทือน
เออว่ากูได้หรอกว่ากูหัวมันมันล็อกกูได้เงี้ย
ฤดูร้องเลย
เหลืออีกสิบวินาที
ไอ้เหี้ย
เห็นว่าเลยจ้าเข้าไปดู
ก่อนจะไปดูคลิปนะครับทุกคนผมมีดิสมาฝากไว้ก่อนนะผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมก็คือดิสพี่เงินใจเจ็บนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับทุกคนก็จะมีหลากหลายหลายเกมมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น RoV Free Fire Valorant ไฟว์เอ็ม Minecraft หรือว่าเกมต่างๆนานาที่ทุกคนเล่นกันเลยนะครับผมก็เข้ามาหากันได้นะครับผมก็คือดิสพี่เงินใจเจ็บก็คือของพี่ของผมเองนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เข้า กันมาเยอะๆนะครับทุกคนก็ ห้องก็หลากหลายนะผมมีคนเยอะแยะมากมายนะครับก็ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับผม แอดมินลงมาเองเลยนะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ RoV เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับโตโล offlane นะครับ ก็ที่ผมเลือกโตโล offlane มาเพราะว่าฝั่งข้ามค่อนข้างที่จะมีตัวที่ตีผมไม่ค่อยเข้านะทุกคนแต่ถ้าเกิด burst ก็ไม่แน่นะครับแต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดในการพากย์นี้นะครับเพราะว่าในคลิปผมคอเยอะอยู่นะครับผมก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ก็เวลแรกทำอะไรได้อะไรบ้างก็ไม่ได้เพราะเพราะว่า ตัวเราไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่แต่ก็ตอดเหรียญมาไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับผม
แดงแดงไปยังวะ แดงเบ็ดบ้างโดนเบ็ด
ยัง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  เอโซไปโซฟาร์มช้า เดี๋ยวเราว่าไปดูในคลิปกันเลยนะครับทุกคนว่าผม call กับเพื่อนเป็นยังไงบ้างนะครับผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผม call กับเพื่อนในเกมเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันตอนท้ายคลิปว่าเราจะชนะหรือแพ้นะครับ เบอร์ด้ามหายเบอร์ด้ามหาย
เดี๋ยวมา
เฮ้ยเงินมาหน่อยเงินเงินไม่ติดวะเงินไม่ติดวะ เงินเอาดิเจ็บหมดแล้วเงินเจ็บหมดแล้วเงินเจ็บหมดแล้วได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลยกูยืนแทงก็อยู่กูยืนแทงก็อยู่
วิ่งเลย
ไหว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 
เบลดัมเบลดัมแต่โจ๊ก
เอาต่อได้นะต่อได้
ได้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  กูมีตันอีกรอบนึงกูมีตันอีกรอบนึงโอเคติมั่ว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 
เดียวเดียวเดียว
กลางกลางได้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  กลางได้กลางได้ตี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 ได้
ตีบ้านเลยตีบ้านเลยตีบ้านเลย
ตีบ้าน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 
จะทำอะไรนั่นอ่ะ
ช่วยด้วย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 ช่วยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ เฮ้ยสวยจัดสวยจัด
จัน จันถอยมาจัน
ถอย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  ถอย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 
จันถอยมาจันถอยมา
เหี้ยแม่งเอากู
เหลียวมารวยเหลียวมารวยเหลียวมารวย
กูสู้กูสู้
ถอยเลยเหลียวมารวย
เหี้ย กูทำเพื่อมันหรอก แม่ง
แล้วผมจะปาให้พี่แถวริมน้ำมันเยอะนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยบานเลยสัส
ไปบนไม่ได้ว่ะต้องรอเล่นมังกรตีดักตีดักไปตีดักไปตีดัก ตีดักไปไหนที
ป่าป่าบนอยู่ป่าบนอยู่ป่าบน
แค่มันแค่มันเสียสีมันก็จบแล้ว เฮ้ยมามาแล้วนะไอ้เหี้ยกูเดินกูโดน
เฮ้ยเล่นคนนะเล่นคนนะอเลเตอร์โยโกเลเตอร์โยโกเลเตอร์โยโก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงินเทไปเงินเทไปไอ้เงินเทไปกูมา
ไอ้เหี้ยกูลืม
ติดกันหมดนะติดกันหมดนะนกนกกลับบ้านเลยพี่นกกลับบ้านเลย นกกลับบ้านเลยนกกลับบ้านเลย
มันจ้องกูละ
กลับบ้านกลับบ้านเรียวมาอยู่นี่เรียวมาอยู่นี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปเลยไปเลยไปเลย
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
เรียก Dark Slayer ออกมา
พอก่อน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 
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ไม่ครบตีไม่ครบถอยก่อนถอยก่อน ตีไม่ครบมึงเล่นหาพ่อไงเต้บ๊ายบายจุ๊บ
กูติดเคียวเวฟกูติดเคียวเวฟใจเย็น
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาท
ก่อน
พี่มาแล้ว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 
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อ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 ย
เฮ้ยกูอยู่นะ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 เล่นได้นะเว้ย
ไม่ต้องไม่ต้องชุบ ปล่อยปล่อย
มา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 ได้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 
มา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 
ป้อมเลน Dark ของเรา
เงินเอาเงินเอาเงินเอามาเงินมา
กลางไอ้ตุ้มมัน
เอาเลยเอา
เร็ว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 พี่พี่เอาไปเด้าแล้วพี่พี่พี่เอาไปเด้าแล้ว
เงินกูเก็บของเงินกูเก็บเอาฟจวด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 
เอาเลยเอาเลยจะแตกแล้วแตกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่
เจ็บแล้วเงินเงินเงินฟจวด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 
พี่เงินเขาแค้น
เออ
ถึงเหรอไอ้สัตว์ไม่ถึงเหรอไอ้เหี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้เหี้ย
แค้นจัด
พี่ดาบอยู่ห้องอยู่ห้องรูมอ่ะพี่ใหม่
ถ้ามันฝังนี่ถ้ามันฝังนี่จบเลยนะ
มาเลยเอาเลยเลย
ตีมังกรเลยมันตีมังกรเลยตีมังกรเลย ตีตีเฟดเอาเอนโซต่อนะตีเฟดเอาเอนโซต่อตีเฟดเอาเอนโซต่อ
คือมารยาท
ลั่นดิลั่นดิอุ้ยเหี้ยกลาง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 
ไปดูกลางเลยไปดูกลางเลยก็ได้นะแต่จริงปิดเอนโซได้เอาเอนโซเอาเอนโซเอาเอนโซ สวย
สวย
มันมาแน่มันมาแน่มันมาแน่
กลางโดดเลยแย่แล้ว
พี่นพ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 
แล้วมากลาง
มันมาดักพี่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 
อยู่อยู่อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
กูเดิน
มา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 
เฮ้ยฟจวดดิเอาฟจวดดิเอาเอาฟจวดดิเอาฟจวดดิ
ตัวตัวอยู่บน ในป่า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 เอาเลย
สวยสวย
สวย
ที่เทียตัวว่ะ
ไปเคลียร์กลางเลยก็ได้พี่เดี๋ยวผมรอเคลียร์บนฮะ
อย่ามานะอย่ามานะ
ไอ้เงินไอ้ไอ้เงินทองค่าเลยไอ้เงินไอ้เงินทองเล่นเลย
ไปแล้วไปแล้ว
กูตีกูแค่ตีป้อมก็จะแตกเลยป้อม
เลเตอร์อยู่บนนะพี่
เออเจอเจอเจอ
ยี่เบอร์ดัมเนี่ย
เออ
เบลด้านละไปเอาดักไปเอาดักไปเอาดัก
เบอร์ดัม
Dark Slayer
ถอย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 
เบอร์ดัมเกียร์เลนตัวจะเลื่อนเลย
ถอยถอยมาดักถอยมาดัก
ไปเอาได้กัน
ช่วงเนี้ยไอ้เงินไอ้เงิน
ขอ
ระวัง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 
ไปรับไอ้เงินไปรับไอ้เงินไปรับไอ้เงิน
แตกแตกแตก
ครึ่งแล้วอ่ะจะเอาไงต่อ เดี๋ยวผมไปทำล่างก็ได้พี่แล้วพี่ปล่อยบนเลย ปล่อยบนเลยพี่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยเดี๋ยวค่อยปล่อย เก็บเดี๋ยวเก็บไปขึ้นบ้านเดี๋ยวเก็บไปขึ้นบ้าน
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของ
จบ
เฮ้ยทองโดนไอ้ทองโดนไปรับทองดิไอ้ทองเขาไม่ได้ทำไมทอง
ข้า
กูไม่ดูจอไม่
สูงไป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 
กูไม่ดูจอไม่ดูจอไม่คิดว่า
ถอยเลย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 
ไม่ดูจออย่าเดินไปนั่นเฉย
เบลดำอยู่ในป่า
ระวังเขาของข้าให้ดี
ระวังระวังระวัง มันกลางนะมันกลางนะ เอนโซในป่า
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่ง
ดูโซ่ดิดูโซ่ดิดูโซ่ดิ
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ใจเย็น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 รอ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 ทองมาทองมาแล้ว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  เบิร์ดมึงเบิร์ดมังกรทันป่ะเงินไอ้เงินไอ้เงินเงินมาเบิร์ดมังกรที่ทันป่ะเงินมาเบิร์ดมังกรที่ทันป่ะ ทันป่ะวะ
ทันทันทันนะทันนะ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ทัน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 ถ้าเกิดนี่ได้อยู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 ่ทันนะ
ตีเลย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 
มาแล้ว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 พ่อมาแล้ว
เอาคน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 
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มา
เอาคนเลยเอาคนกูได้กูถึงกูโดดสามโดดสาม
กูสามป้องกันตัวเดียว
เอนโซเอนโซเอนโซตายเอนโซตาย
ไว้
กูไปหลังได้กูไปหลังไอ้ทองได้ได้หมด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 กูยืนดูกูยืนอยู่กูยืนอยู่
เข้าละเข้าละ
ดูเรื่องดูเบื้องแล้วดูเรื่องดูเบื้องแล้ว
กูยืนอยู่
อ๋อตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อย
เฮียจะแตกแม่งก็ไม่แตก
เอานี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เราเปลี่ยนแล้วแต่ละคนเนี่ย
แตกแตกแตก
เออ กลาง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 
ลั่นแน่ลั่นแน่เร็วเร็วเร็ว เราจะปิดเลยปิดเลยมีอันตีอยู่มีอันตีอยู่
ใจเย็นใจเย็นไปเอาไปเอาไปเอาคลิปกลางก่อนต้องไปเคลียร์คลิปกลางก่อน
อ๋อเหี้ยมีคลิปอ่ะ แต่เดี๋ยวไม่มีคลิปด้วยไอ้เหี้ย
ลมจำลมจำลม
ถอยถอยถอยจบไปพิธีเหี้ย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
อย่ามั่นค่ะอ๋ออย่ามั่นค่ะอย่า
อ่าเดียว
ตัด
พี่ดอก
นัด นัดไปตะเกียวดิ
เดี๋ยวกูจะตบให้ยับเลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถอยมาตีดักถอยถอยมาตีดักถอยมาตีดัก
เหี้ยกูลืมไปด้วยว่าการฉันได้น้ำใจเจ็บ
มึงถอยมาตีดักมึงถอยมาตีดักก่อนพี่นพถอยพี่นพถอย
ข้าจะดูบ้าคลั่ง
มึงถอยมาตีดักมึงถอยมาตีดัก
ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ไอ้เงินถอยมาตีดัก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจร้อนนกก๊อตแต่สำคัญ
ตีดักเลยไปตีดักเลยไปตีดักเลย พี่นพไอ้เงินเร็วๆเลยเร็วๆเลย
มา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 เข้าเลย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 เดี๋ยวกูโซนให้กูโซนให้
เบิร์ดเลยเร็วๆเบิร์ดเร็วๆ ไอ้
มามามาหมูเลยหมูเลย มาแล้ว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 
คนมาเอาคนนะคนมาเอาคนนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นมึงมาใกล้ๆมึงมาใกล้ๆพวกกู
โอ้ยเพื่อน มันโลมันโลกูทำให้มันโลแล้วมันโลมากเลยใช่ไหม
ไอเตอร์ไอเตอร์ไปแหลมเกิน
คนให้เนี่ย
ถอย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 รีก่อนรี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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูไม่ใช่เตอร์ตีกับตายไอ้นิดเดียวเอง
เออ พี่หยองตายทีจะตายแน่แหละ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
มันแน่แหละเดี๋ยวได้หวานเจี๊ยบแน่
ไปบนไปบนดีกว่าไปเล่นบนไปเล่นบนไปเล่นบนเดี๋ยวรอเล่นบน
ถอยมาให้หมด
พี่ดอกเนี่ยเจอผมแน่
มาแล้ว
แหมมันไหม เดินตีน
มากูได้ของสุดท้ายเลย
เฮ้ยเอนโซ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 แหลมเอนโซแหลมเอนโซแหลม
เอ็นตัวไม่รอดหรอก
หน้าก็ยังเอจนี
ไปเคลียร์บนไปเคลียร์บนไปเคลียร์บน
ขอสามนัดพอ
มามาฝั่งได้
เหี้ยนะ
มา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 สาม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 ทางสามทางสามทาง
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ได้พี่ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมกด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนรอก่อนเฮ้ยช่วยเตอร์ดิช่วยเตอร์ดิช่วยเตอร์ดิได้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 กูได้กูได้กูได้
ที่ตอนนั้นละ
เตอร์อลิเตอร์ได้อลิเตอร์ตาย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 
แตกแตกไม่ไม่แตกไอ้ที่นี้เดียวเฮ้ยอย่าอยู่ใกล้
ต่อยเลยพี่ต่อยเลยต่อยเลย
สามทางสามทาง
เนี่ย
ถอยถอยถอยรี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 ว่ารีว่าไม่ต้องรีไม่ต้องรีไม่ต้องรีไหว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 
มันเหรอมันเหรอมันเหรอ
จบเลยจบเลย
โอเคนะครับ ไฟล์นี้เราชนะอีกแล้วนะครับทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยผมกับคลิปนี้นะผมโตโร่ offlane นะครับก็ไปเล่นตามกันได้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย